อยากทำปกคลิปไลฟ์สดสวยๆแบบนี้ใส่ข้อความใส่รูปภาพโปร่งแสงแบบนี้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำนะครับลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับเริ่มแรกให้เราเข้าไปที่แอป CapCut ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าแอป CapCut เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเลือกนะครับที่คำสั่งตัวนี้นะครับเครื่องมือแก้ไขภาพถ่ายนะครับตัวนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเรานะครับสามารถนะครับเลือกรูปไหนมาก่อนก็ได้นะครับสมมุติผมจะเอาเลือกรูปเนี้ยผมก็แตะไปนะครับเนี่ย แล้วกดที่คำว่าเพิ่มแบบนี้นะครับ อ่ะ พอเราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามากำหนดขนาดก่อนนะครับเนี่ย คำว่าขนาดตัวนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปนะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนนะครับเลื่อนหาคำว่า เก้าต่อสิบหกตัวนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราติ๊กถูกตัวนี้นะครับ พอเราติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้นะครับเลื่อนหานะครับเลื่อนหาคำว่าพื้นหลังเนี่ยนี่ตัวนี้คำว่าพื้นหลังตรงนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็น นี่นะครับรูปที่เป็นสีดำๆแบบนี้ลายตารางหมากฮอตแบบนี้ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราติ๊กถูกที่ตัวนี้นะครับ พอเราติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามาเลือกที่รูปเครื่องบินเมื่อกี้นะครับ นะให้เลือกที่รูปเครื่องบินเมื่อกี้นะครับแล้วก็ให้เราหานะครับคำสั่งลบนะครับเราจะลบรูปเครื่องบินเมื่อกี้ออกนะครับ เนี่ย พอเราลบรูปเครื่องบินเสร็จเมื่อกี้ออกนะครับก็ให้เราเลื่อนหานะครับอันเนี้ยแล้วแต่จินตนาการของเรานะครับผมจะเลือกคำว่าสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วแต่เราจะจัดแต่งเลยนะครับผมก็จะเลื่อนหานะครับพื้นหลังที่ผมต้องการก่อนอันเนี้ยผมจะหาเป็น background ข้างหลังก่อนนะครับ อันเนี้ยแล้วแต่จินตนาการผมมดผมเอาภาพนี้นะครับผมก็แตะเข้าไปแบบนี้แล้วผมก็ทำการขยายนะครับนี่ แล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับเราจะวางไว้มุมไหนนะครับอ่าสมมุติผมเอาเป็นมุมนี้ นะครับผมก็ติ๊กถูกนะครับแล้วผมจะใส่ข้อความนะครับเราก็เนี่ยกดกดกลับตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้เลื่อนหานะครับคำว่าข้อความแบบนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ สมมุติผมจะพิมพ์คำว่าผมจะขายเครื่องบิน เครื่อง บิน นะครับ ราคาถูกนะครับเครื่องบินของเล่นนะครับเนี่ยราคาถูกผมก็พิมพ์แค่นี้นะครับแล้วผมก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนไปหาเนี่ยตัวนี้นะครับ อ่าพอเราจัดวางเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกฟอนต์อีกนะครับนี่ มีสไตล์มีฟอนต์อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถกดเลือกเล่นได้เลยเนี่ย เราอยากได้ฟอนต์แบบไหนนะครับสมมุติผมจะเปลี่ยนฟอนต์เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เวลาเราแตะไปเนี่ย ตัวอักษรข้างบนเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามฟอนต์ที่เราเลือกนะครับ อ่าแล้วแต่นะครับเราจะเลือกแนวไหนนะครับ สมมติผมเลือกเป็นฟอนต์นี้นะครับ แล้วก็เป็นสไตล์อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถใส่เส้นขอบได้ ผมจะเปลี่ยนเส้นขอบเป็นสีดำเนี่ย เราก็สามารถนะครับใส่ได้นะครับ ตามที่เราต้องการเนี่ยขอบเล็กขอบใหญ่นะครับอ่าพอสมมุติผมใส่เสร็จเรียบร้อย กดถูกอ่ะ คราวนี้เราจะได้แล้ว หรือว่าเราจะปรับขนาดเล็กใหญ่เราก็ปรับยืดที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าผมอยากจะได้นะครับ ผมอยากจะใส่รูปภาพ อ่ารูปภาพเป็นรูปเครื่องบินประกอบนะครับ ก็ให้เรานะครับเลื่อนหาคำว่านี่ เพิ่มรูปภาพตัวนี้ให้เราแตะเข้าไปนะครับ เราจะ crop รูปพวกนี้มาจากหน้าสินค้าของเราก่อนนะครับ สมมุติผมจะใส่รูปเครื่องบินตัวนี้ ผมก็แตะเข้าไปนะครับ เนี่ย ผมจะได้รูปเครื่องบินมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะมาเลือกนะครับ ตัดพื้นหลังออกเนี่ย ก็คือเลือกที่คำว่า cut out ตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกคำว่านะครับ ผมจะเลือกคำว่า เลือกอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็จะทำการลบอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตัวนี้ นะครับ เนี่ยมันก็จะเหลือแต่เครื่องบินแล้ว แล้วผมก็ย่อขยายแบบนี้นะครับ เนี่ย ย่อขยายเนี่ย เราก็มาใส่ที่ตรงนี้ได้เลย นี่ แล้วแต่จินตนาการของเรานะครับ ปรับเล็กปรับใหญ่นะครับ อ่ะ สมมุติผมอยากได้อีกรูปนึง อ่ะ ผมก็ไปกดที่คำว่า เพิ่มรูปภาพเหมือนเดิม นี่นะครับ แล้วก็ผมไปหาเลือกรูปเครื่องบินมาอีกสักรูปหนึ่ง สมมติผมอยากจะได้เป็นรูปเครื่องบินสีนี้ อ่ะ สีเขียว ผมก็แตะเข้าไป แล้วก็เลือกที่คำว่า cut out ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเลือกอัตโนมัติตัวนี้นะครับ แตะเข้าไป นะครับ เขาก็จะลบพื้นหลังให้เรานะครับ บางรูปถ้าไม่ได้นะครับ ไม่ได้เราก็ลบทิ้งไปนะครับ เนี่ย ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองทำอีกรอบหนึ่ง เลือกอัตโนมัติ ตัวนี้นะนะครับ ถ้ามันขึ้นเขียวๆแบบนี้ คือมันใช้ได้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เนี่ยก็จะเหลือรูปเครื่องบินมาแบบนี้ เห็นไหม ทำไม่ยากนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็ค่อยๆทำไปนะครับ การจัดวางเนี่ยมันแล้วแต่จินตนาการของเราเลยนะครับ เราอยากได้เล็กอยากได้ใหญ่นะครับ หรือว่าอยากจะวางไว้มุมไหนเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะครับ พอผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ผมก็จะเท่ากับได้พื้นหลังละ ผมก็กดที่คำว่าส่งออกตัวนี้ อ่ะแล้วก็เลือกที่คำว่าเสร็จสิ้น นะครับ แล้วก็ออกจากตัวแอปได้เลยนะครับ แล้วเราไปดูในแกลเลอรี่ของเรานะครับ นี่แกลเลอรี่ของเราเนี่ยมันจะมีตรงนี้มาแล้วนะครับเวลาเราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ผมเข้าไปที่ TikTok นะครับ ผมทำให้ดูเลยกดที่เครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ ผมจะเลือกที่คำว่าไลฟ์แบบนี้นะครับ อ่ะพอผมเลือกคำว่าไลฟ์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เลือกที่นะครับนี่ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ พอเลือกที่คำว่าเอฟเฟกต์เสร็จเรียบร้อยนะครับให้นะครับเราเลื่อนหานะครับเลื่อนหาให้เราเจอเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยรูปโบกมือแบบนี้ ผมก็จะแตะเข้าไปนะครับแล้วผมก็มาเลือกที่รูปเนี่ยที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับให้เราเลื่อนหาตรงนี้ เลือกที่ติ๊กเนี่ยมันก็จะมาแล้วนะครับพอคราวเนี้ยเราก็เลื่อน เลื่อนหานะครับแล้วก็ย่อขยายใส่ไปนะครับตามที่เราต้องการได้เลยนี่นะครับ เนี่ยเท่านี้เราก็เพิ่มสินค้าแล้วก็เริ่มไลฟ์ได้เลยหน้าปกข้างหลังเนี่ยเราก็จะเป็นแบบนี้ที่เราทำไว้นะครับ ถ้าใครนะครับทำได้หรือไม่ได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่หน้าคลิปวิดีโอด้วยนะครับ หรือว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ